สบายดีสวัสดีค่ะยินดีตอนหับของสุซองนุ่งนิง้งแฟมิลี่เมื่อนีกับเป็นวันยุดวันอาทิตย์เนาะทุกคนกับบ่ได้ออกไปเล่นสสยบ,บ่ได้ออกไปเที่ยวสสยเนาะหลังจากที่เฮาลุยงานมากกันมาทั้งทั้งอาทิตย์แล้วนะเฮาเกสมยุดงานเมื่อหนึ่งเนาะขอเวลาเนาะในการทํางาน 101, เมือหนึ่งเนาะทุกคนเพื่อเฮาสิมาทําความสะอาดตูป้ปลามาทํากิจกรรมเล็กๆนหน่อยในยห้องนี่แหละเนาะเพื่อคลายเครียดไปแน่นะทุกคน ถึงทางบนไปใส่กับขาเขียดในห้องกะรนะดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวก่อนเฮาสิไปเห็ดเนาะก่อนเฮาสิไปทาความสะอาดเฮากรนะสิมาพูดเถิงเนาะมาพูดเถิงมาว่าเถิงเมืองไทยเนาะตามความขีดหรือว่าความหูซึกข,ของนิงงนาะว่าเป็นอะไรมาอยู่เมืองไทยมีความหูซึกเนอะไรต่อเมืองไทยนะเนาะแดนิงสิมมาว่าเน่นี่เนาะนิ่งกลับมาอยู่เมืองไทยได้ประมาณ20 20กว่าปีแหละทุกคนเออ20หน่อยๆเนานะ ยี่สิบนหน่อยแหละนี่ประเทศไทยกัสําเป็นประเทศที่สองของนหนงแหละเนาะทุกคนเป็นประเทศที่นหนงกะมีความขีดว่าหักนะทุกคนเนาะมีความขีดว่าหักเพราะว่าเฮ้ากับปลูกพันมาหลายปีแล้วเนาะมีความปลูกพันประเทศไทยนี่มีบุญคุณกับเฮ้าหลายเพราะว่าเปิดหายทียู่ทีกินทีนอนแลวกะที่ทำมาหากินเนาะทุกคนเนาะแต่เป็นประเทศที่สองสำหรับหนิงแลวกะมีบ <até S 1> ุญคุณหลายแลวกะหนิงก็จะ บ,บ่ลืมบุญคุณหนีเลยเนาะทุกคนบ่าวหาสาิกับเมื่อลาวบ่าวหาสาิกับไปใส้หากันยังหนึกถึงบุญคุณหนีเสมอและเจอคนไทยเจอคนไทยเป็นคนแบบใดคนไทยสําหรับนิงนิงกะชื่อว่านิงกะสุกดีอีกคนหนึ่งเนาะผีพบพ่อแต่คนแบบว่าคนดีอะนะทุกคนเจอไครกะบโบเห็นว่าเผื่อจะรังเกียจคนลาวโบวเห็นว่าเผื่อจะรังเกียจ สังด่าวคนลาวคือเฮานะเนาะเวลาพอๆกันถึนจะทักทายท้ามไทยกันแบบเป็นมิตรกันเนาะทุกคนอยู่กันแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อนและประเทศไทยนี่ก็เป็นประเทศที่สวยงามเลยทุกคนมีทุกสิ่งอย่างสะดวกสบายในการเดินทางไปหันไปหนีเนาะล้ะก็มีทุกอย่างที่ว่าอยากกินยังกระไดกินนะนะของกินกระแซบ นี่กงหมักกินใลอาหารอาหารที่ว่าหมักเนี่ยก็คืออาหารภาคใต้นอ้องทุกคนแกงเป็นแกงใต้ปลาไปอย่างด้นิ่งหมักกินเนาะกัอาหารกระแซบ่บแล้วกับอนเที่ยวกับมีแต่บอนสวยงามเนาะไปหันไปหนีก็สะดวกสบายในการนั่งรหลดเนาะทุกคนถนนหนทางกับงามและที่เห็นคลิปที่ว่าเช้าเล่าออกมาเว้า,วาห ออกมาไหว้ว่าว,าวาให้คนไทยนนะทุกคนนิ้งก็เคยเห็น,นผ่านๆมาอยู่แล้วเนาะแต่สําหรับนิ้งแล้วกะบุบก่อยพอใจปันไดดอกนนเนาะเพิ่นออกมาว่าวก,กันแบบนั้นเพิ่นบริดมาสัมผัสจริงๆเนาะบริดมาสัมผัสเมืองไทยบริดมาสัมผัสคนไทยว่าเป็นคนอะไรหนนะเพิ่นก็ว่าวออกมาแบบว่าบุคขิดเนาะอันนั้นกะเอากระทือว่าผ่านไปซะเอาบุบบไปใส่ใจแล้วกันและนะ้วเนาะแล้วนิ้งก็อยากบอกเพื่อนเพื่อนคนลาวเนาะทีน เยนคลิปนี้กะอยากให้ทุกเถิกใจแล้วก็เปิดความคิดใหม่ซะเนาะว่าเมืองไทยหรือว่าเมืองใดกระสางเนาะฮ้องโบสมควรว่าที่จะไปไปพูดเผินไปในทางหลบนะทุกคนเพราะว่าต่างคนก่ะ ต่างทามาหากินเนาะบอยากเอาไปเปรียบเทียบกันะนะทุกคนเพราะว่าถ้าเฮาเอามาเปรียบเทียบกันแล้วมันก็นจะเห็นปมด้อยของแต่ละคนเนาะเฮาก็เลยโบอยากให้เอามาเปรียบเทียบกันแล้วก็เปิดใจเปิดใจให้ก้วงนอกว่าเออเพื่อนบ้านเขาก็เป็นมิตรที่ดีต่อกันเนาะ,ะกะตามประสบการณ์ที่นิ่งมาอยู่กัประมาณนี้แหละทุกคนเลยอยู่กะสะดวกสบายนอกบบได้ลาบากยังแล้วก็บบ่บเคยวา่ามีคนไทยคนใดมารังเกียจมาพูด จ้าให้ห้าแบบ่าเซียความหูซึ้งนะอันนั้นอันนี้บบเคยบ่เคยเจอเลยใดทุกคนแต่บมีอย่างร้ายเนาะก็สิมว่าเอ้เล็กๆๆนพนอะว่านี้ก็ว่าบ่ค่อยเก่งเนาะหลายคนก็อาจสิเข้าใจเน่เนาะเวลานความหูซึกข้างในของเฮา่ะทุกคนว่าเฮาคิดแนใดกับเมืองไทยเนาะเมืองไทยก็เป็นเมืองที่ที่ให้เฮดให้ห้ามีอยู่มีกินนะทุกคนแล้กะ มีพระคุณต่อฮาวลายเนาะต่อครอบครัวฮาวไลยนยจะเออนิงกับทขอถามเนี่ยเนาะขอถามเอฟซีห้องเอฟซีได้อยู่บนอ้อขอถามพี่ป้านาอาเนาะทุกคนเนาะขอถามว่าเวลาคอ,อมเ,ออเมนต์เข้ามาเนาะคอมเมนต์เข้ามาไปในทางที่ลบแล้วก็ เสียความหูซึกเล็กหน่อยนะเฮาจําเป็นต้องเขาไปตอบคอมเมนต์นั่นบอรหรือว่าปล่อยผ่านไปเนาะทุกคนยังได้กับขอคําแนะนําดีๆเนี่ยเด้อเพราะว่าเฮากันยังบ่เคยเจอนะเนาะบู้ว,ว่าฮัชตอบดีบอรหรือว่าฮสิปล่อยผ่านไปเนาะกันไปคิดอะไรกันแนะนาเข้ามาบอกกันนี้เด้จ้าเดี๋ยวเฮาไปเหตุกิจกรรมของเฮาก่อนทุกคนไปตามกันมาจ้าเดี๋ยวพาออกมาเบิงงบ่งกอบานเนาะ ตอนนี้ผอบัตรกำลังอนามัยทำความสะอาดตู้ปลาเพื่อเนาะสวัสดีทุกคนสวัสดีครับผมนี่ใส่ปลาจะไปปลาในเซ่เลยดออ้อยยังนี้เลยเออพอพบัตรทำความสะอาดตู้ปลาเนาะระหว่างที่เพื่อน,นั้นหลังจากที่ว่าเมื่อน,นี่บริเหตงานเนาะเมื่อน,นี้วันหยุดเพื่อกำลังทำกิจกรรมของเพื่อ กิจกรรมวันหยุดของพ่อบ้านก็คือลางตู้ปลานะวันนี้นะ,ะนพ่อบ้านเลี้ยงปลาอีหย่างปลาแรลกปลาแมสซี <c oughs> ปลาแรดก็มีบ่ <c oughs> ทุกคนเชื่อบ่ว่าพ่อบ้านเพิ่นเพาะพันธุ์ปลากาดได้ <c oughs> เมื่อก่อนนากก่อนโควิดนะพ่อบ้านเพาะพันธุ์ปลากัดขายได้ทุกคนเลยได้ขายเติบเนาะ ขายทางออนไลน์เป็นบ่พ่อบานเออวันนมีคนเข้ามาประมวลประกาศ่อบานลายสูงสุดเตยราคาแปดร้อยบาท่อบานขายประกาศช่วงนั้นกันช่วงก่อนโควิดเนาะและ้วการเลี้ยงปลาบะนีห้องเฮามันแคบนะห้องแคบแนล่ลวกะเสียเวลาเย็บผ่านน้อยหนึ่งนะทุกคนเวลาเฮาเลี้ยงปลาเนาะเฮาก็ต้องเบิ่งแยง่ง่นน้ำได้เลี้ยงกันได้ ก็เลยเสียเวลาเงี่ผ่านเนี่ยก็เลยพากันยุดก่อนเศร้กก่อนเนาะพระว่าเพิ่นทดลองทดลองเบ่ะเพาะนะนะซื้อพอแม่พันมาแล้วก็มาเพาะทดลองเบิ่งวสิได้หรือบอก็ได้จบเจือผ่านมาอีกพอบ้านกัมาเพาะด้วงซาคูอีกทุกคนพอบ้านเคยเพาะอันด้วงซาคู บ้านเพิ่นเพาะพันธุ์นั่นเรืงสาคูเห็นผลได้ดีไดยลองเบิง่งเนาะเห็นใน YouTube แล้วเพิ่นก็เอามาลองเบิ่งลองไป็นเพื่อนเลยเห็นอีหยังก็อยากลองเพราะว่าเพิ่นมักลองแต่ตอนนี้เพิ่นก็ร่างเลี้ยงอ่ะนายอยู่อยู่ในตะกร้าแหละเฮ้ยถอกออกตอนนี้เพิ่นก็ร่างเลี้ยงปลามอสีอยู่ <l oss> ปลามอสีกับปลาแหลกอยากลอง เพื่อนว่าอยากทดลองเพาะปลาหมอสีอยู่เนะาะเจ๊สีสำเร็จหรือบ่อเพาะปลาหมอสีมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกโฉนชส่ดชุมช่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเย็นสบายนอนรับสบายแล้วมือแรงนี่อากาศเย็นเพราะว่าห่อนมาหลายมือเลยด้ยห่อนแทนห่อนว่าห่อนบ่้ออนนนนกตี <laughs> เห็นบ่ตอนตอนเพิ่นซื้อมายังต้นน้หนอ่อยๆนึงได้น,น,นีนี่ปลาสีขาวๆเดี๋ยวหายทุกคนบึงเนาะเปลี่ยนน้ำแล้วก่อนเหตุงานแล้วกับบริคอยใน้ลางตู้มือนี้ก็ขคอเวลาส่วนตัวนอกเวลางานเนาะเอามาทำความสะอาดสบัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับป้าลุง ก็พาเพิ่นออกมานังเบิ่งพ่อเนาะมานังเบืองพออ่าางอ,งพอทำความสะอาดตูป้ปลาเพิ่นหักกระต่นพาคินหกักกระต่นนอนเนาะยังบวอยากสดชื่นเป็นไดเบิ่งนาหน้าตาหน้าตาทำเป็นง,งงเลยทุกคนนี่กระสีดได้มาคอพากก่อนเนาะเพราะว่าเสียงองนไม่หยาิกับน้องขิ้นบางหนึ่งน้องคินญาาดเอาเลยก็เลยบวมีเสียงไม่ก็ได้ตอนนี้เพิ่นกำลังได้สูบน้ามออกแล้วเลยเ,าเลยนาะนี่นอปลาก็ได้ ตอนซื้อมากกับต้นน้อยทุกคนนี่อันนี้เริ่มใหญ่ได้เติบเลยเริ่มใหญ่แล้วตอนนี้มันสูบน้ำออกแล้วแหละสูบน้ำออกเมื่อแล้วฮะกระสีได้เติมน้ำใหม่เข้าไปเนาะทุกคนตอนนี้ฮะกำลังเปล่งน้ำเขาออกมาใส่ใส่ประมาณเกือบเต็มตู้คนลนะเนาะระหว่างที่เฮารอนามเต็มตู้เนาะฮากระสีมา เปลี่ยนกระถางดอกไม้พอบานเนาะอันนี้ก็คือต้นชวนชมของพอบานพอบ้านเพิ่นซื้อมาเพิ่นหมักแขงในต้นอันนี้เนาะตอนซื้อมากกระดอกเต็มต้นเลยทุกคนเลยดอกกระลายหลายแล้วก็งามๆดอกใหม่นะแต่ว่ามันเป็นต้นตอนกิ่งเนาะติดดอกมานาตอนนี้ดอกมันการหล่นเมื่อ้วทุกคนเลยหล่นเพอบานดอกมันเริ่มเหี่ยวไปเหี่ยวไปแล้วก็หล่นไปจนเมดเ,เนาะแต่ปู่วาวซ้อขึ้นดอกอีกหรือบ่อเนาะทุกคน เบิ่งไปนำกันว่ามันสีขึ้นดอกหรือบอตอนนี้เพิ่นกะนั่งอันนี่เปลี่ยนทางอยู่เนาะ อันแล้วแหละพอบ้านเปลี่ยนทั้งแล้วแหละงามเลีใส่ทั้งใหญ่เนี่ยมันหลดเมาะเจาะเลยพอดีเมาะเจ้าะพอดีกับทางกับต้นเลยงามนล้ทุกคนหมนน้ำมัมเเ่เผตดอกกอกเข้าได้ผักน้ำสักผักหนึ่งแล้วเนาะ ฮักจะเอาปลาลงเลยทุกคนโอ้ยใสยปิ้งเลยบ้านนี่ปลากระเัาค้างไวในนี่เนาะค้างไวในขู่จะเอ,อาปลาขาวใหา้เอาเอามาผักไวในขู่เพราะว่าอันนี้จะเป็นนามเก่าเนาะอันนี้สิสิเป็นปลาหมอสีของพอบ้านเนาะทุกคนอันนี้สิเป็นปลาหมอสีเปิดกระโปงไวเนาะเวลา เห็นคนมาแล้วผิ่ิตกใจนะก็เลยได้โปกผาไว้ตกใจละดีแห้แฮงเลยตอนนี้นี่งามอันดี้อ่ะอ่คขึ้ป้าอันนั้นนี่อย่าขึ้ปลากระเดิดอ่ะลงไปเลยอึมสวยงามตามทองเรื่องสวยงามตามทองเรื่อง ตัวใหญ่เลยทุกคนตอนนี้ก็บขำแล้วข้างนอกกับขำเมื่อเท่ากับิเตรียมตัวอาบนนำนอนกันแหลยนอนมืออื่นเท่ากับิดุยงานกันต่อคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนไปพบกันใหม่ให้เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครป์เป็นกำลังใจเห็นหนิงเห็ดคลิปต่อไปในเดิมเมื่อนี้ก็ขคอตวลากอนสบายดีง <c oughs>